สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่เว็บไซต์ SK Ball นะครับ มาติดตามฟุตบอลประจำค่ำคืนนี้นะครับ ผมก็วันเสาร์นะครับ ฟุตบอลที่น่าสนใจมีมากมาย เพราะว่าพวก 5 ลีกดังนี่ก็ลงทำการแข่งขันกันแบบครบเลยนะครับผม วันนี้เรื่องของทีเด็ดทัศนะเหมือนเดิมครับ จัดมาให้ 2 คู่นะครับ อันดับแรกก็ต้องขอขอบคุณนะครับทางสโบท็อปนะครับ ก็เป็นหนึ่งในสปอนเซอร์ของ Leeds United นะครับ มีบริการดีๆมากมาย เอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านอยู่แล้วนะครับผม ที่สำคัญคือเรื่องของการเงินก็มั่นคงปลอดภัย 100% ด้วยนะครับผม ถ้าเกิดสนใจนะครับ สมัครแอดไลน์มาได้เลยครับที่แอดไลน์478 PSGYW นะครับ วันนี้จัดมาแล้ว 2 คู่นะครับ ก็เป็นคู่ที่ผมคิดว่าน่าจะทำตังค์ได้แบบแน่นอนเลยนะครับ ไปเริ่มที่คู่แรกก่อนนะครับ เป็นเกมในบุนเดสลีกาเป็นโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เจอกับไมน์05นะครับ ดอร์ทมุนด์นะครับ ก็ผลงานช่วงนี้ถือว่ากลับมาดูดีครั้งหลังจากที่มีช่วงที่แผ่วไปพักหนึ่งแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงโค้ชนะครับ ตอนนี้ดอร์ทมุนด์ชนะมาแล้ว 3 เกมรวดนะครับในทุกรายการ เกมล่าสุดเป็นบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับ ชนะอาร์บีไลป์ซิกมา 3-1 ตอนนี้ดอร์ทมุนด์ทำแต้มเพิ่มเป็น 28 คะแนนจาก 15 เกมครับตามหลังจ่าฝูงบาเยิร์นมิวนิกอยู่ 5 คะแนนด้วยกัน วันนี้เจอกับทีมอันดับบ๊วยอย่างไมน์นะครับ ซึ่งมีแค่ 6 แต้มจาก 15 เกม ผลงานแย่มากนะครับไมน์เสียปัญหาเยอะแยะมากมายเลยนะครับ เกมรุกก็ไม่ดี เกมรับก็กระจอกงอกง่อย คือเสียประตูเยอะมากๆนะครับผม ดูแล้ววันนี้ผมคิดว่าค่อนข้างจะใสนะสำหรับคู่นี้เพราะว่าเรื่องของผลงานส่วนทางกัน เรื่องของชื่อชั้นศักยภาพทีมก็ห่างชั้นกันเพราะว่าดอร์ทมุนด์คือทีมใหญ่ ส่วนไมน์จะเป็นทีมเล็ก แล้วก็ผลงานห่วยแตกมากๆ ผมคิดว่าวันนี้นะครับ ราคาเปิดมาให้ดอร์ทมุนด์ต่ออยู่ที่ 1.75 ผมมั่นใจว่าดอร์ทมุนด์ชนะแน่นอนอยู่แล้วนะ3แต้มแน่นอน แต่จะชนะขาดไหมก็ต้องลุ้นกัน แต่คิดว่าน่าจะขาดกับผลงานของไลป์ซิกของไมน์ที่เป็นแบบนี้ผมคิดว่าน่าจะรอดยากนะครับ ส่วนอีกคู่หนึ่งเนี่ยไปดูที่ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ ก็คล้ายๆกันนะกับคู่เมื่อกี้เลยคือมาร์เซยกับนีมนะครับมาร์เซยอยู่อันดับ 6 ตอนนี้นะครับ ผลงานช่วงหลังอาจจะดูแผ่วลงไปนะครับ ชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับ จาก 6 เกมหลังสุด เกมล่าสุดเป็นฟุตบอลถ้วยใหญ่ของฝรั่งเศสนะครับ เป็นโทฟีเดแชบิองก็แพ้ให้กับเปแอสเชไป 1-2 นะครับ ภาพรวมอาจจะดูไม่ดีนะ แต่ถ้าเกิดวัดกับคู่แข่งวันนี้ทีมเยือนอย่างนีม ถือว่ามาร์เซยดูดีกว่าเป็นหลายเท่าเลยนะ เพราะนีมอยู่อันดับบ๊วยนะครับ 12 แต้มจาก 19 เกมผลงานคือห่วยแตกมากๆ นีมไม่ชนะใครมาแล้ว 8 เกมรวด และชนะแค่เกมเดียวจาก 13 เกมหลังสุด ผลงานแย่มากนะครับส่วนใหญ่จะนำไปทางแพ้คือ13เกมที่ผ่านมาช่วงหลังเนี่ย ชนะ1เสมอ1ที่เหลือแพ้ไปถึง11เกมเกมรับเสียประตูเยอะมากนะครับ3ลูก4ลูก5ลูกก็โดนมาแล้วนะครับ วันนี้คิดว่าไปเยือนมาร์เซยผมคิดว่าศักยภาพทีมทุกอย่างเป็นรองหมดน่าจะรอดยากอีกเหมือนกันนะครับ ราคาเปิดมาวันนี้ให้มาร์เซยเป็นต่ออยู่ที่ 1.25 ชนะ1ลูกเสียครึ่ง ต้องชนะ2ลูกถึงจะได้เต็ม ก็ดูแลคิดว่าน่าจะใสๆเหมือนกันนะผมคิดว่ามาร์เซยชนะแน่นอนและก็น่าจะชนะขาดด้วยนะครับ สรุปแล้วนะครับ2คู่วันนี้ผมให้มองไปที่2ทีมต่อเลยก็คือดอร์ทมุนด์และก็มาร์เซยนะครับผมอ่ะก็ฝากกันเอาไว้เท่านี้นะครับ ก่อนจากกันย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับทางสโบท็อปนะครับก็มีบริการดีๆมากมายเอาใจนักเสี่ยงทายทุกท่านอยู่แล้วนะครับ เรื่องของการเงินก็เหมือนกันนะครับมั่นคงปลอดภัย 100% นะครับผมถ้าเกิดสนใจ สมัคร add ไลน์มาได้ที่ @line478PSGYW นะครับ สวัสดีครับ